ผมเพิ่งได้รับข่าวจากไบโอไทยเมื่อเช้านี้ว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลกำลังจะ นำเสนอ เรื่องการเข้าร่วม ซี พี ที พี พี กับคณะรัฐมนตรี เพื่อให้อนุมัติในเร็วๆนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ซี พี ที พี พี คือ ข้อตกลง หุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก มันเป็นข้อตกลงที่จะทำให้เกิดผลกระทบอย่างมาก กับคนไทยทั้งประเทศ และผลกระทบที่ ผมรู้สึกว่าเรายอมไม่ได้มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับ ยารักษาโรค เราจะถ้าเราเข้าร่วมกับ ซี พี ที พี พี เนี่ย ก็จะทำให้เราต้อง เข้าเป็นประเทศในอนุสัญญายูป๊อปด้วย ซึ่งมันจะทำให้เราต้องซื้อยา รักษาโรคในราคาที่แพงขึ้น ซึ่ง คนไทยจำนวนมากไม่ใช่คนรวย คนจำนวนมากก็จะ ไม่สามารถที่จะรักษาตัวเองได้ อันนี้คือเรื่องแรกที่น่ากลัว เรื่องที่สองที่น่ากลัวก็เรื่องยาก็คือ เรื่องเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าตามข้อตกลงของยูป๊อปเนี่ยประเทศไทยจะต้องออกกฎหมาย ให้ บริษัทข้ามชาติเข้ามายึดครอง เมล็ดพันธุ์ของเราได้อย่างง่ายๆ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดและน่ากลัวที่สุด เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ มันคืออาหารอาหารคือชีวิต เรากำลังจะสูญเสียเมล็ดพันธุ์ ครั้งสุดท้ายของประวัติศาสตร์คนไทยก็ว่าได้ เพราะอะไร เพราะเมล็ดพันธุ์สูญหายไปทุกวันอยู่แล้ว และทุกวันนี้มันก็มีบริษัทไม่กี่บริษัทที่ครอบครองเมล็ดพันธุ์เกือบทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ว่าเมล็ดพันธุ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรายังเก็บยังปลูกยังอะไรได้บ้างบางส่วน แต่ถ้าหากว่า เราเข้าร่วมกับยูป๊อป ทันที เราก็จะต้องออกกฎหมาย ว่าการเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นอาชญากรรม คนที่เก็บเมล็ดพันธุ์ อาจจะถูกจำคุก อาจจะถูกปรับเป็นจำนวนเงินเป็นแสน แค่เก็บเมล็ดพันธุ์เท่านั้นเอง เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันไม่ควรจะมีใครยึดครอง เมล็ดพันธุ์มันคือมรดกชีวิตของทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้เป็นมรดกของคนเป็นมรดกของสัตว์ของพืช มันอยู่ร่วมกันมันไม่ควรจะถูกใครยึดครองเพราะมันคือทรัพย์สินของทุกชีวิต แล้ววันนี้ประเทศไทยกำลังจะผลักดันให้เราเนี่ยออกกฎหมายให้บริษัทเข้ามา ยึดครองเมล็ดพันธุ์ได้เป็นเวลานานขึ้น ทำไมต้องมี ยู ป๊อป ทำไมต้องมี ซี พี ที พี พี ก็เพราะว่า องค์กรเหล่านี้คณะกรรมการเหล่านี้ มันคือตัวแทนของบริษัทข้ามชาติ ซึ่งมาในรูปของจักรวรรดินิยมยุคใหม่ โดยใช้เมล็ดพันธุ์โดยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อทำให้การปล้นโลกเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเมล็ดพันธุ์ มันคือทรัพย์สินของทุกชีวิตมันไม่ควรจะถูกใครยึดครองแต่เขาจะมาเขียนกฎหมายว่า ให้ ใครก็ได้ที่ตกแต่งนิดหน่อยก็เป็นเจ้าของมันได้หรือแค่ค้นพบมันก็สามารถเป็นเจ้าของมันได้แล้วเป็นเจ้าของยาวนานถึงยี่สิบปี เมล็ดพันธุ์ไม่ใช่ว่าสิ่งที่นายกนายขอบริษัทกบริษัทขอสร้างขึ้นมาจากอากาศจากความว่างเปล่า มันไม่ใช่นวัตกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาจากความว่างเปล่า มันเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราพัฒนาคัดเลือก มายาวนานหลายร้อยปีครับ กว่าจะได้ของดีๆให้เรากินทุกวันเนี่ย ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราพัฒนามา ไม่รู้กี่ชั่วโคตร แต่อยู่ๆเราก็จะออกกฎหมายว่าเออบริษัทเนี่ยเอาแค่พันธุ์นี้มาตกแต่งใส่ยีนนี้เข้าไปใส่ยีนนี้เข้าไปก็เป็นของเขาตลอด ไม่ได้คิดถึงคนที่ พัฒนามายาวนาน เราซึ่งเป็นลูกหลาน เราจะใช้ของที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราพัฒนามาเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินนะครับ ทุกครั้งที่ปลูกจะต้องซื้อทุกครั้งที่กินต้องจ่ายเงินใครบังอาจเก็บ มีโทษจำคุกหรือปรับเป็นแสน อันนี้คือสิ่งที่ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ นี่คือการล่าอาณานิคมยุคใหม่ ซึ่งแต่ก่อนการล่าอาณานิคมเนี่ยเขาใช้ เรือรบ ใช้ปืนใหญ่ ออกไปยึดประเทศนั้นประเทศนี้ แล้วก็ยึดได้ก็ให้เขาส่งเครื่องบรรณาการหรือเข้ามาเซ็นสนธิสัญญาเพื่อให้เขาเสีย สิทธินอกอาณาเขต เสียผลประโยชน์ที่เขาควรจะได้ ต่อมาเขาก็เห็นว่าการล่าอาณานิคมแบบนี้มันล้าหลัง และเขาก็ได้พบว่าการล่าอาณานิคมแบบนี้ มันไม่มีประสิทธิภาพ อย่างเขายึดอินเดียได้เขาก็ยึดได้แค่ประเทศอินเดียแต่เขายึดคนอินเดียไม่ได้ มันจึงเกิดคานธีขึ้นมา เขายึดเวียดนามได้แต่ยึดคนเวียดนามไม่ได้ มันจึงเกิดโฮจิมินห์ขึ้นมา แล้ววันนี้ จักรวรรดินิยมยุคใหม่แปลงร่าง จากฝรั่งเศสฮอลันดาโปรตุเกสสเปนอังกฤษแปลงร่างมาเป็นบริษัท เป็นมอนซานโตเป็น โนวาติสเป็นมิตซุยเป็นไพโอเนียซีดเป็นนั่นเป็นนี่เต็มไปหมดเลย นี่คือจักรวรรดินิยมยุคใหม่ ที่เอา เมล็ดพันธุ์เป็นเครื่องมือเอากฎหมายเป็น เครื่องมือหลัก ในการทำให้เขายึดครองเมล็ดพันธุ์ ใช้เมล็ดพันธุ์เป็นอาวุธ ถ้าเขายึดครองเมล็ดพันธุ์ได้ เขาส่งเมล็ดพันธุ์ไปถึงประเทศไหน เขายึดครองทุกคนในประเทศนั้นได้ เหมือนวันนี้ เขาแค่ยึดครองเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเท่านั้นเอง มันทำให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่บนดอยอยู่ในทะเลหรืออยู่ในเมือง ทุกคนต้องส่งเงินให้เขาทุกวัน เพราะเรากินข้าวโพดทุกวัน แต่เรากินในรูปของน้ำตาลซึ่งเราไม่รู้สึกตัวว่าเรากินข้าวโพดแต่เรากินทุกวันเรากินในรูปของขนมซองก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเรากินทุกวันมันไม่ใช่อาหารแต่เราก็กินแล้วก็ส่งเงินให้เขาทุกวันทุกวัน จนวันนี้เขารวยล้นฟ้า นี่คือการล่าอาณานิคมยุคใหม่เราถูกล่าเป็นเมืองขึ้นโดยที่เราไม่รู้สึกตัวว่าเราเป็นเมืองขึ้น มันซับซ้อนมันลึกซึ้งจนเราตามไม่ทัน นี่คือเรื่องที่ คนส่วนมาก ไม่เข้าใจ เพราะมันซับซ้อนเกินไป ฉะนั้น วันนี้ เขากำลัง ร่วมมือกับนักการเมืองบางส่วน ราชการข้าราชการบางส่วนเพื่อที่จะผลักดันให้ออกกฎหมายให้บริษัทเหล่านี้เข้ามายึดครองเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ การสูญเสียครั้งนี้ มันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มาก และเขาก็รู้ว่าคนจะลุกขึ้นมาต่อต้าน เขาก็เลยพยายามที่จะให้มันผ่านคณะรัฐมนตรีในช่วงที่คนกำลังหวาดกลัวกับโควิด เพื่อไม่ให้คนสนใจ คราวที่แล้วเขาก็พยายามที่จะเสนอกฎหมายตรงนี้ในช่วงที่มีพระราชพิธีของรัชกาลที่เก้า เพื่อไม่ให้คน มาสนใจเรื่องนี้ ให้คนในขณะที่คนสนใจเรื่องอื่นเขาก็พยายามที่จะซิกแซกซิกแซกแล้วก็ผ่านไปแบบเงียบ นี่คือกลยุทธ์ของบริษัทข้ามชาติที่ร่วมมือกับนักการเมืองและข้าราชการบางส่วน ที่กำลังปล้นแผ่นดินไทย เมล็ดพันธุ์ คือมรดกชีวิต ที่ยิ่งใหญ่มาก ไม่มีเมล็ดพันธุ์ไม่มีอาหารไม่มีอาหารไม่มีชีวิตครับ วันนี้เมล็ดพันธุ์กำลังหายไปจากโลกอย่างรวดเร็ว เพราะบริษัทเหล่านี้พยายามที่จะเอาพันธุ์ใหม่ขึ้นมา นำเสนอส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็เบียดให้พันธุ์แท้หายไปหายไปหายไป จนวันนี้เกษตรกรแทบจะไม่มีพันธุ์แท้เหลืออยู่ในมือเลย ทุกคนที่ปลูกผัก เพื่อการค้าในปัจจุบันต้องซื้อเมล็ดพันธุ์จากตลาดแทบทั้งหมดเลย พันธุ์เหล่านี้ถูกพัฒนามาให้อ่อนแออยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีต้องพึ่งฮอร์โมนต้องใช้น้ำเยอะขึ้นต้องดูแลเยอะขึ้นจนเราต้องลงทุนสูงขึ้นมากๆจนทำให้เกษตรกรเป็นหนี้ทั่วโลกในปัจจุบัน อันนี้คือบทเรียนที่เราน่าจะรู้น่าจะเรียนรู้ได้แล้ว ว่า ปัญหาตอนนี้ที่ทำให้เราพึ่งตนเองไม่ได้ ทำให้เรา เป็นหนี้เป็นสินก็คือเมล็ดพันธุ์ถูกผูกขาดนั่นเอง ความมั่นคงทางอาหารคือการมีเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองแต่วันนี้รัฐบาลกำลังจะส่งเสริมให้เมล็ดพันธุ์ไปอยู่ในมือของบริษัทไม่กี่บริษัท นี่คือการขายชาติ การสูญเสียเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันยิ่งกว่าคำว่าสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินครับ เพราะเมล็ดพันธุ์คืออาหารอาหารคือชีวิต มีชาติมีแผ่นดินแต่ไม่มีอาหารกินเนี่ยเราอยู่ได้อย่างไร เราอยู่ได้อย่างไร ปู่ย่าตายายเรา พัฒนาและคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาตลอดเวลาเลย เรามีข้าวพันธุ์ดีๆกินทุกวันเนี่ย เนี่ยข้าวต่างๆที่เรามีอยู่วันนี้ อันนี้คือ ผลงานของปู่ย่าตายายเราที่คัดเลือกพันธุ์ที่อร่อยที่สุด แข็งแรงที่สุดรสชาติดีที่สุดกลิ่นหอมที่สุด ต้านทานโรคได้ดีที่สุดผลผลิตสูงเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและก็ส่งต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงรุ่นเรา แต่พอรุ่นเราไม่มีใครเก็บเมล็ดพันธุ์ เราปล่อยให้บริษัทไม่กี่บริษัทร่วมมือกับภาครัฐ นักการเมืองบางส่วนข้าราชการบางส่วน ร่วมกันพัฒนาพันธุ์พัฒนาตรงกันข้ามกับสิ่งที่ปู่ย่าตายายเราทำเขาคัดเลือกเอาเฉพาะพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุด อายุสั้นที่สุด อยู่เองไม่ได้โดยธรรมชาติต้องพึ่งปุ๋ยเคมีฮอร์โมนและก็ น้ำเยอะมากแล้วก็ต้องดูแลอย่างมาก จึงทำให้ต้นทุนการเกษตรทุกวันนี้แพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น จนเราอยู่ไม่ได้ และอาหารที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทเหล่านี้มีคุณค่าทางอาหารลดลงลดลงลดลง ในขณะเดียวกัน ทันทีที่เราไม่มีเมล็ดพันธุ์แท้อยู่ในมือ เราต้องอาศัยเมล็ดพันธุ์ของเขาเท่านั้น เขาก็มาฝึกให้เรากินเฉพาะอาหารที่เขาเป็นเจ้าของพันธุ์มันแล้วเท่านั้น วันนี้คนไทยทั้งประเทศจึงกินแค่ผักคะน้าผักบุ้งผักกาดขาวและกะหล่ำ หลายคนบอกว่ากินชะอมไม่เป็น กินขี้เหล็กไม่เป็น กินตำลึงไม่เป็น กินนั่นกินนี่ไม่เป็น เพราะเขาฝึกให้เรากินเฉพาะที่เขาเป็นเจ้าของ วันนี้คนไทยทั้งประเทศจึงกินไก่พันเดียว กินหมูพันเดียว กินไข่จากไก่พันเดียว กินปลาน้ำจืดแค่สามอย่าง ปลาดุกปลานิลและปลาทับทิม ทั้งๆที่เรามีปลาเป็นพันๆชนิด เรามีผักเป็นพันๆชนิด แต่วันนี้เรามีผักแค่ผักบุ้งผักคะน้าผักกาดขาวกะหล่ำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มันเชื่อมโยงไปถึงปัญหาสุขภาพที่ตามมามากมาย นี่คือการสูญเสียเมล็ดพันธุ์ สูญเสียภูมิปัญญาในการกินอาหาร เพื่อรับใช้ผลประโยชน์ของบริษัทไม่กี่บริษัท ฉะนั้นการที่รัฐบาลกำลังจะหาทางออกกฎหมายใหม่ เพื่อเอื้อให้บริษัทเหล่านี้เข้ามายึดครองให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้ เราจะยอมตรงนี้ไม่ได้ นี่คือมรดกชิ้นสุดท้ายที่เรายังเหลืออยู่ แร่ธาตุในดินเขาก็ขุดไปขายจนหมด เราไม่เหลืออะไรเลย ทองแดงดีบุกตะกั่วอะไรทั้งหลาย เราไม่เหลือ เหมืองทั้งเหมืองปิดหมดทั่วประเทศ ตอนนี้ต้องไปขุดเกลือขึ้นมาขาย ที่อุดร ลองไปขุดน้ำมันใช้ระบบแฟรกกิ้งที่เป็นอันตรายมาก ดูดเอาน้ำมันจากทุกตารางนิ้วใต้แผ่นดินมาขาย ป่าไม้ก็หมด น้ำก็ถูกทำให้ปนเปื้อน พืชพันธุ์ธัญญาหารก็ทำให้หายไปหมด เราไม่เหลืออะไรแล้ว มันเหลือเมล็ดพันธุ์อยู่ไม่มากนัก แต่นั่นคือชิ้นสุดท้ายที่เรายังเหลืออยู่ ที่จักรวรรดินิยมยุคใหม่จะต้องเอาให้ได้ วันนี้นักการเมืองไม่กี่คน ข้าราชการไม่กี่คน กำลังรวมหัวกันกับบริษัทเหล่านี้ เพื่อที่จะสร้างกฎหมายที่ฉ้อฉล สร้างระบบการเมืองที่ทำให้เรามองไม่เห็นว่าเราถูกปล้น ในขณะที่เขากำลังปล้นเรา ฉะนั้น เรายอมไม่ได้ วันนี้คนไทยยอมไม่ได้เราไม่มีอะไรเลยในชีวิตวันนี้เราเหลือแต่หนี้ทุกคนมีแต่หนี้เต็มมือ และก็มีเมล็ดพันธุ์นิดหน่อยที่ยังเหลืออยู่เขายังอยากจะได้มัน เราจึงไม่ควรจะให้มรดกชิ้นสุดท้ายนี้หายไป เราจะต้องลุกขึ้นมาปกป้องรักษาพันธุ์ของเราไว้มันคือมรดกที่ยิ่งใหญ่มาก วิกฤต ไวรัสครั้งนี้คนไทยมีผลกระทบน้อยเพราะอะไร เพราะเรามีความมั่นคงทางอาหารเหลืออยู่ เรามีข้าวมีผักมีปลามีอะไรต่างๆเหลืออยู่ ออกจากกรุงเทพมากลับมาอยู่บ้านเราก็ยังมีข้าวมีอะไรกินมีผักกินได้ แต่ถ้ากฎหมายนี้ออกมาปุ๊บ หลายๆอย่างจะถูก จดสิทธิบัตรไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดเขาจะจดสิทธิบัตรทุกอย่างพืชสัตว์และจุลินทรีย์ มันจะเป็นของคนไม่กี่คน เราจะไม่มีสิทธิ์ใช้มันเลยจนกว่าเราจะจ่ายเงินก่อน ฉะนั้น ถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะลุกขึ้นมาปกป้องมรดกชิ้นสุดท้ายของคนไทยไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องสู้ เพราะเรามีลูกเรามีหลานมีตัวเราด้วย ถ้าไม่สู้วันนี้เราจะกินอะไร ลูกหลานเราจะอยู่ยังไงที่เขาจะต้องจ่ายเงินซื้อข้าวที่พ่อแม่เขารักษามา กิน เขาอยากจะปลูกกินเขาต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก่อน รู้ไหมว่ากฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชที่เขาพยายามจะเสนอมาก่อนนั้นน่ะหน้านั้นน่ะ เขาคุ้มครองไปถึงผลิตภัณฑ์มันด้วย ผลิตภัณฑ์คืออะไร ผลิตภัณฑ์คือถ้าสมมุติว่าบริษัทกมา พัฒนาข้าวพันธุ์เนี่ย ให้เป็นข้าว ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ผมอยากปลูกผมก็ไปซื้อมาปลูกปลูกเสร็จปุ๊บผมก็สีข้าวขายให้คนกิน มีเพื่อน ชื่อนายกมาเห็นโรงสีผมมีปลายข้าวเยอะแยะ อยากจะได้ปลายข้าวผมไปทำก๋วยเตี๋ยวขาย นายกจะขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลย นายกจะต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทก่อนจึงจะขายเส้นก๋วยเตี๋ยวได้เพราะเส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นคือผลิตภัณฑ์ครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อนายขอมาเยี่ยมอู้มีฟางเยอะมากอยากได้ฟางไปทำปุ๋ยหมักขาย นายขอเอาฟางไปทำปุ๋ยหมักได้แต่จะขายไม่ได้นะครับ ทันทีที่นายขอขายปุ๋ยหมักปุ๊บมีโทษสูงเลยครับ ฉะนั้นนายขอจะต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของเมล็ดพันธุ์ก่อนจึงจะขายปุ๋ยหมักได้นี่คือเนื้อหาของกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชที่พยายามจะออกมาในช่วงที่มีพระราชพิธีเพลิงศพของรัชกาลที่เก้า แต่โชคดีที่ หลายๆคนลุกขึ้นมาต่อต้าน จนเราปกปักรักษามันได้ในช่วงหนึ่งและช่วงนี้รัฐบาลนี้กำลังจะนำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อรับใช้จักรวรรดินิยมหรือบริษัทข้ามชาติอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงเห็นว่า เราไม่ควรสูญเสีย มรดกชิ้นสุดท้าย คนสิ้นความคิดเท่านั้นที่จะขายมรดกกิน คนไทยไม่ควรจะ สิ้นคิด สมคิดได้แต่สิ้นคิดไม่ได้ อันนี้สำคัญมาก เราไม่ควรจะสิ้นคิดจะต้องขายมรดกกิน เรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารเราต้องรักษาไว้ฉะนั้น ให้ทุกคนช่วยกันจับตา การเคลื่อนไหวของรัฐบาลในยุคนี้ว่าเขา จะผ่าน มติเรื่อง ที พี ซี พี ที พี พี ไปไหม ถ้าผ่าน ผมคิดว่าเราจะต้องพร้อม ที่จะเจอกันที่ รัฐสภาหน้ารัฐสภา โควิดยังไม่น่ากลัวเท่ากับการไม่มีอาหารกิน เราจะไปร่วม กันอยู่หน้ารัฐสภาเราอาจจะต้องร่วมกันนอนอยู่ในคุกสักพัก เราจะไปกินข้าวในคุกด้วยกัน แล้วก็ สนุกสนานกันในคุกอีกสักพัก เพื่อลูกเพื่อหลานตาดำๆที่กำลังเกิดมาเขาจะได้มีอาหารเป็นของเขาเอง เตรียมตัวให้พร้อมครับแล้วเจอกัน